รายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 4 ดาว ของโรงเรียนบ้านดอนกลอย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 โรงเรียนบ้านดอนกลอย ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 200 หมู่ 1 บ้านดอนกลอย ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2568 นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนกลอย จำนวน 208 คน นักเรียนจากโรงเรียนบ้านไทยที่มาเรียนรวมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 6 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 214 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน โดยมีนางสาวรุ่งฤดีอัปมาศผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกลอย ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว จำนวน 4 ด้าน ด้านที่ 1 โรงเรียนบ้านดอนกลอย จัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัยในการจัดสถานที่ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม ปลูกฝังคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนการพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบและต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อันประกอบไปด้วย คุณธรรมอัตลักษณ์ 3 ด้าน อันได้แก่ พอเพียง ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบ โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง การสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมทั้งสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรมจากทั้งภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ผู้บริหาร นางสาวรุ่งฤดีอัปปมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกลอย มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับ ติดตามโครงการ และการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงการการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยได้ใช้รูปแบบดอนกลอยโมเดล มีกระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตาม และการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นวิทยากรด้านคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือตามแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้เสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดอนกลอยทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ ในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการกับคุณธรรม จริยธรรม จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ และวัดผลประเมินผล นำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่น ๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติ ปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ และยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการทำดีถวายในหลวงปีที่ 18 รางวัลดีเด่นระดับประเทศ ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนกลอยทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น วารสารประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ นักเรียนปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม พอเพียง ซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ มีการจัดกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม มีการจัดตั้งกลุ่มชุมนุมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลการเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียนและชุมชน มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ และนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดอนกลอย มีความมุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการต่อไป